พนักงานเงินเดือนคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มทำงาน ยังไม่มีรถขับอยากได้รถไปใช้นะคะ หน้าหนาวแบบนี้ใกล้เข้าปีใหม่แบบนี้นะจ๊ะเนเน่จัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่เอาใจกันสักนิดหนึ่งนะคะ อยากได้รถทำงานใช่ไหมเนเน่จัดให้เลยค่ะคันนี้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ แค่ 1.99 เท่านั้นนะ ปกตินะคะ รถมือ2นะ ดอกเบี้ยสตาร์ทที่ 4 บาทนะคะ แต่วันนี้นะเนเน่ให้เลย หรือว่าถ้าเป็นป้ายแดงออกใหม่ป้ายแดงยังไงดอกเบี้ยก็สตาร์ทที่ 2 กว่าแน่ๆแต่วันนี้เอาใจเฉพาะลูกค้าเน่ๆค่ะ เริ่มต้นไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยที่ 1.99 เท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญาไปเลย อยากได้ให้รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะ แล้ววันนี้เปิดจองแค่ 199 บาท เปลี่ยนแม็กให้ใหม่ทั้ง 4 ล้อ 4 เส้นไปพร้อมกับยางด้วยนะ มาวันนี้นะคะเนเน่อยู่กับ Toyota Yaris สีแดงสวยๆ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยนะคะคันนี้นะหน้ามาแบบสวยๆนะคะ มีร่องรอยด้านหน้ามานิดนึงนะคะ เจ้าของเดิมนะ ขับถอยชนเสาบ้านนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้นะคะ ใครที่รับสภาพได้เอาไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นกังวลไม่ได้ขายสภาพนี้แน่นอน เดี๋ยวดูแลจัดการให้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันจากพี่ๆจ๋า เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับเนเน่เลยค่ะ คันนี้นะคะ ให้ดูเบาะเนเน่ให้ดูเบาะก่อนเลย คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ ทุกคนตรงนี้เป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เป็นริ้วสีน้ำเงินสวยๆเลย ใครที่ไม่ชอบรถที่มันเป็นสีเบจอะไรแบบนี้นะคะ สีนอกถึงจะแบบดูฉูดฉาดดูแบบอู้สดใสร่าเริง แต่ภายในนี่ต้องขรึมคันนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าพรมด้านบนก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้คุมโทนด้านในค่ะ เป็นสีดำหมดเลยนะ และเนเน่จะบอกว่าคันนี้เหมาะสำหรับพี่ๆพนักงานที่เพิ่งจะหารถคันแรกยังไงรู้ไหม เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายขับสบายไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยขา และนี่ค่ะ ระบบสั่งการอยู่ที่พวงมาลัย เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นทั้งพวงมาลัย power และ multi function อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็นสายกล้องลูกค้า เพราะว่า คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมติดกล้องมานะคะ แล้วเขาขอกล้องไปแต่ว่าเขาไม่ได้ถอดสายไป อันนี้เดี๋ยวเนเน่ติดกล้องหน้ารถให้ใหม่ไปเลย เอากล้องหน้ารถเบิกใหม่จากบริษัทไปเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องและก็รอบคันกันค่ะว่าคันนี้นะคะ มีร่องรอยตรงไหนอีกหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเนเน่มันจะเปลี่ยนแม็กให้เพราะอะไรไปดูกันค่ะ ไป คันนี้นะคะได้เป็นสีแดงสวยๆ อย่างที่เนเน่บอกว่ามันไม่ค่อยเหมือนใครนะขับไปตรงไหนก็ดูสดใสนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้เพราะว่าเดิมเป็นล้อกระทะนะคะ ฝาครอบของ Toyota ไม่ใช่ อันนี้ฝาครอบของซูซูกินะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะ เอาเป็นล้อแม็กสวยๆเลย ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะ ว่าจะชอบเป็นเวลไหม TE หรือเปล่าหรือว่า RE นะคะ อันนี้เดี๋ยวใส่ให้นะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ เนเน่ตั้งใจจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยค่ะ ส่วนยางนะคะ เดี๋ยวดูแลจัดการให้ใหม่ด้วยค่ะ แค่นั้นไม่พอนะ ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยนะคะ รอบคันแล้วเรามาดูรอยอาร์คนิดนึง แต่ตรงนี้มืดไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะคะ แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่เลย พี่ๆจ๋าดูรอยอาร์คตรงนี้ค่ะ เห็นไหมรับประกันให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้แน่นอน ถ้าชนหนักนะรอยอาร์คตรงนี้จะต้องไม่อยู่แน่นอนนะคะ เพราะว่าต้องทำการโป๊สีนะจ๊ะ อ่ะ ด้านหลังกันหน่อยด้านหลังกันหน่อยเพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นตัว YARIS 5 ประตูใช่ไหมเสารับสัญญาณแบบครีบฉลามนะ สวยๆเลยนะสปอยเลอร์มีมาให้นะคะ ด้านหลังกล้องมองหลังเดี๋ยวเช็คให้ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ของบริษัทนะ แต่ว่าเจ้าของเดิมนะคะ ไปใส่มา เอ้าลืมปลดล็อกรถ ไม่เป็นไร ระหว่างนี้ดูเซ็นเซอร์ไปก่อน คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เซ็นเซอร์หลังมาแบบสวยๆจ้ะ เซ็นเซอร์หลังมาแบบสวยๆนะคะ ใครที่ถอยหลังไม่เก่ง คันนี้ต้องเข้า คันนี้ต้องเข้านะจ๊ะ อ่ะ เปิดด้านหลังให้ดูนิดนึง พื้นที่การเก็บของแบบกว้างๆนะคะ ผ้ารองยังเป็นตัวเดิมนะคะ YARIS นะ แล้วก็ด้านล่างไหนเช็คกันนิดนึง เช็คกันนิดนึง โอ้โห ชุดปะยางยังอยู่สวยๆ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะจ๊ะ ที่ห่อพลาสติกยังอยู่นะ แล้วก็นี่เลยด้านหลังนะคะน็อตเนิร์ดสวยๆ อาจจะมืดนิดนึงลูกค้าวันนี้นะคะ มา เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะ คันนี้นะคะ คุ้มมากๆนะลูกค้า เพราะอย่างที่บอกค่ะ จองแค่ 199 บาท ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 1.99 นะ แล้ววันนี้เนเน่เปลี่ยนแม็กให้ใหม่ด้วยนะคะ ทั้ง 4 ล้อ 4 เส้นกันไปเลย มาห้องเครื่องกันละ โอ้โห ห้องเครื่องสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราดูกันเริ่มต้นตั้งแต่คานหน้าเลยละกันนะคะคานหน้าเดิมนะคะ ไม่มีบิดโค้งงอ แบตเตอรี่ทำการดูแลให้เรียบร้อยนะคะ ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะมาแบบเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมเช่นเดียวกันค่ะ รอยอาร์ครอยมาร์คสติกเกอร์นะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ทุกอย่าง เฮ้ย แผ่นกันความร้อนอะไร สติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ ยังอยู่ครบหมดลูกค้าจ๋า ใครที่สนใจคันนี้รีบโทรมาให้ไวนะคะ เพราะว่าเนเน่มีคันนี้แค่คันเดียวโปรโมชั่นนี้ก็ให้แค่คันนี้นะคะ อยากได้รีบโทรมาค่ะ คันนี้ราคาแค่ 429,000 บาทนะ 429,000 บาทนะคะ รถปี 2019 สีแดงใช้ไลพริกทั้งสวนก็สู้คันนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แล้วรีบโทรมาเลยช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วตรงนี้นี่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอย่างนี้นะคะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่จ้ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ